คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hit First Official นะครับผมหรือ First VIP นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับแม่นางกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คลีโอพัตรานั่นเองนะครับ ค่าย PG นะ ก็เช่นเคยนะครับ เราอยู่กับช่วง Lucky Time นะครับสำหรับในกลุ่มของเรานะ ก็ ขึ้นมาให้ดูเลยแล้วกันนะตามที่เห็นเลยนะครับ ก็มีการแจ้งนะครับ แบ่งออกเป็นวันละ 7 รอบนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ 3 ค่ายใหญ่ๆนะครับ ที่เราจะแจ้งกันก็มี PG PP แล้วก็ Joker นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาเล่นด้วยกันกับ พวกเรานะ ก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ โอเค แม่นางวันนี้ก็ ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแหละเนาะ ก็เดี๋ยว ไล่ bet ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ bet 10ไปนะ มา ก็ไม่มีอะไรมาก สไตล์เดิมครับ เทอร์โบก่อนนะครับ เทอร์โบสัก 30 รอบนะ ช่วงนี้ผมจะเล่นเทอร์โบ 30 รอบ เกือบทุกเกมเลยนะครับ ปล่อยไหลไปนะครับ ที่แปะมันจ่าย มันไม่ค่อยจ่ายแล้ว มันเข้าไหม มันยังเข้าครับ แต่ว่า พอผมเข้า 20 20 เนี่ย จ่ายน้อยนะครับ ไม่เหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ไปลุยก่อนเลยครับ บวก4ครับผม ต้องบวก4เท่านั้นนะผมอะ ไม่บวก4ไม่รู้ทำไมเล่นไม่ได้นะครับ ต้องมาแล้ว อ้าวเวน โอ้ย เลยอีก ขอเพิ่มเบ็ดหน่อยดีกว่า ดวงไม่ดีแล้ว 10 รอบพอ นอกยังเข้าดีกว่านะ คือไม่ใช่อะไรเขาเรียกอะไรคือนอกก็จ่ายดีเหมือนกันนะเมื่อกี้ มา วัดกันหน่อย โอเค เบรกเบรกเบรก โอเค ได้แล้ว มึงมาเข้าให้กูเบ็ด20มึงรู้เรื่องแหละ นึกว่ามาเลยครับนึกฟรีในฟรีก่อนเลย อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจบเท่าไหร่นะสำหรับ รอบแรกนะครับ 1,500 นะเข้าหมวด4นะ อ๋อเมื่อกี้พูดค้างไว้นะเรื่องแปะนะครับ คือลองไปลุยมาแล้วนะครับแล้วแบบ ยังเข้าเหมือนเดิมไหม20 20ยังเข้าครับแต่ มันเหมือนแบบมันไม่ค่อยจ่ายรางวัลให้อ่ะ คือหมุนว่าวเยอะเหมือนกันนะ ก็คือ เหมือนปกติ สักสองสามรอบอาจจะจ่ายสักทีนึงครับบางทีที่เข้าไปดูที่เข้าไปเล่นมาล่าสุดเนี่ย ประมาณ 7-8 รอบไม่จ่ายเลยก็มีนะ แล้วจ่ายก็ไม่แรงนะครับจ่ายเบา รอบนี้ยังไม่เท่าไหร่3รอบสุดท้าย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม ก็ขยันมาเนี่ยคือเหมือนที่ผมบอกอ่ะมันไม่ค่อยจ่ายหรือว่ามันจ่ายน้อยเพราะอะไรเพราะมันหล่นมาตัวอย่างเงี้ยเลข9เลข10อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเหมือนโอ้โหเนี่ยโอ้โหแล้วดูไหลดิ แต่เป็นเลข9นะครับโอ้โห โอ้โหไหลไป73แล้ว อุ้ย เนี่ยลองเป็นตัวแพงๆหน่อยนะมึงเอ้ย โอ้โหดูดิ ยัง93แล้ว เอ้ย ไอ้เหี้ยขึ้นมา101โอ้โห 6,000 กับ 60 บาทนะครับ อุ้ยจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะ ไอ้9นี่คือเบาสุดแล้วนะ โอเคครับรอบนี้จบไป 10,072 บาทนะ แหมมันน่าได้เยอะกว่านี้จริงๆเลยนะเอาจริงๆนะ เอาไงวะอ่ะขอวัดต่ออีกหน่อยแล้วกันนะ จบเร็วไปครับ เอาเท่านี้แหละ วัดดูก่อนถ้าโดนเดี๋ยวค่อยเพิ่มเบ็ดเอา เบ็ด20กำลังมานี่ไงมาเลยสัตว์ดำปี อ่ะไปเพิ่มเบ็ดกัน จัดไปเลยครับไม่ต้อง10ลง10รอบแล้ว มาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้อง อะไรมากแล้ว ซื้อวัดไปได้เลย นี่ไงดำปีไปก่อนอีกหนึ่งที <laughs> ชิบหายเลย ไป จะกลับมาเท่าทุนจนได้นะครับ อันนี้เขาเรียกเล่นแบบวู่วามครับ สุดสวย โอเค3แล้ว โอเคบวก4มาอีกแล้วเป็น30นะครับรอบนี้ เอาเรื่อง มาดูหน่อยครับจ่ายไม่จ่าย โอ้โห แล้วแม่งก็ไม่เข้าให้นะฟรีในฟรีเนี่ย ให้ลุ้นอีกแล้วก็ไม่เข้าอีกแล้ว กวนตีนแท้ โอ้โหไม่ไหลเลย น่าจะไหลซะหน่อยนะคีโอมาทั้งที โอ้ย อะไรครับเนี่ย ไป ไหลไปเยอะก่อน โอ้โหไม่ไหลด้วย อะไรครับเนี่ย ยังไงโอ้โอเคสวยอยู่ไหลนะต้องไหลนะโอ้โหไม่ไหลอีกแล้ววะ อะไรวะเฮ้ย เอาไงกูเนี่ย โอ้โห one shot one kill เลยครับ แม่งไม่มีไหลใดๆทั้งสิ้น โอ้โห 3,300เหี้ย ยัดแม่งต่อเลยโอ้โหกูลึกเห็นแล้วขึ้นเลยนะครับราคาที่ได้มาเมื่อกี้ ไป ไปอีกทีนึง อีกทีนึง โอเคบวก4 2รอบติดเป็น30นะ ดูดิมันจะจ่าย 3,000 อีกไหมหาย โอ้ยไม่ไหลอีกแล้ว พอตัวแพงๆมาไม่เคยไหลนะครับ ตอนนี้ยังไม่จ่ายสักรอบ เอาเข้าไป5รอบผ่าน เอากูแล้วมั้ง โอ้โห ดูที่มันจะไปแค่ไหนวะ โอ้โหเหี้ย ใครเบรกมึงเนี่ย หนักกว่าเดิมอีกรอบนี้ จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกครับ รอบนี้จบ 1,900 ไอ้เหี้ยขึ้นเบ็ดแม่งไป เริ่มโมโหแล้วนะเนี่ย อะไรเนี่ย ดำเลย แม่ง ความโมโหว่ะ เข้าสูตรหน่อย มันน่าโมโหไหมล่ะดูดิมันน่าโมโหไหม บวก4 2รอบติดนะเป็น30นะจ่าย 3,300 กับจ่าย ไม่รู้จะพูดยังไงกับแม่งเลย จ่ายนอกมา ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงยัดเข้าไป ยังไม่แตกไม่เลิกเอา มา เลยเลย โอเคบวก4อีกแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยบวก4ง่ายไอ้สัตว์แต่ไม่จ่ายชิบหาย ดูรอบนี้ไปติดสวยไหลไหลจงไหลจงไหลไปจงไหลไปจงไหลไป ตัวแพงมาด้วยจงไหลไปโอ้โหเหี้ยไม่ถึงไหนเลย ยังดีครับได้มาก่อน 2,000 2,300 นะ ดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงเหี้ยอีกหรือเปล่าโอ้โหเอาอีกแล้วเอาสองรอบติดแล้วนะ ยังไง ไป ไปดิ สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะตัวแพงเนี่ย ไปไม่เท่าไหร่นะ ยังดีครับมาอีก 3,800 สวย เฮ้ยได้หยุดสักทีนะครับ ให้มันจ่ายอย่างนี้บ้างมันยังพอรับไหวนะ โอ้โหแล้วดูเลย มาช็อตสุดท้าย ไป ไปสวย ไปอีก เจ็บเจ็บเจ็บ พอทน ดอกมันนี้มาอีก 5,800 โอ้โห เฮ้ย ก็ไป 12,000 นะครับรอบนี้นะ เอากูซื้อจนจ่ายอ่ะดูดิอ่ะ บ้าปะล่ะ ไม่แต่คือมันน่าหัวร้อนนะครับก่อนหน้านี้ bet 20ก็จ่ายน้อย bet 30แม่งเข้า2รอบติดไอ้เชี่ยจะขาดทุนด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห อ่ะก็ bet 40นะถึงจะสำเร็จนะครับ แม่งกว่าจะจ่ายให้กู ก็คีโอครับช่วงนี้ก็บวก4เข้าง่ายครับแต่อาจจะจ่ายยากนิดนึงนะก็ใครที่จะเล่นก็ ดูดีๆแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ยังไงก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่ม Lucky Time นะครับก็ตามที่แจ้งไว้ข้างต้นเลยนะว่า แบ่งออกเป็น7รอบนะครับกลุ่มเรานะการแจ้งนะก็ตั้งแต่9โมงถึง3ทุ่มนะครับจะมีการแจ้งค่าย PP PP PG แล้วก็ Joker นะครับ3ค่ายเกมใหญ่ๆนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเข้ามาเล่นด้วยกันก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ยังไงก่อนจะจากกันไปก็รบกวนนิดนึงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเปลี่ยนให้เป็นทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะ แล้วก็กดไลค์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าไม่รบกวนเกินไปก็ฝากแชร์ผมหน่อยละกันนะครับ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับหัวร้อนไปนิดนึงแต่ก็ดีที่ไม่เสียนะครับมาได้ดอกสุดท้ายอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ เกมต่อไปที่ผมจะมาลงนะครับจะเป็นเกมอะไรยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ